สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาเล่ากันต่อจากตอนที่แล้ว ลูซี่พาแดเนียลหนีเข้าไปในพายุทราย แดเนียลบอกว่ารีบวาร์ปหนีเลย แต่ระบบมันกำลัง cooldown อยู่ ระหว่างที่พวกเขากำลังแย่นั้น แดเนียลพบว่าปลอกแขนของเขาสามารถยิงพลังได้ แดเนียลจึงใช้มันต่อสู้กับฝูงแมลงจนหนีมาได้ แต่ว่ามันยังเหลืออีกตัว มันพุ่งเข้ามายกรถลอยขึ้นไปกลางอากาศ ก่อนจะปล่อยลงมาให้กระแทกพื้น โชคดีที่ตอนนั้นระบบวาร์ปมันใช้งานได้พอดีจึงหนีมาได้ พวกเขาวาร์ปไปยังพื้นที่แถวๆนั้นโผล่มาทับแมลงตัวหนึ่งที่กำลังบินอยู่แถวนั้นพอดี อย่างเละเลยครับ แดเนียลบอกว่าพิษของพวกมันมีค่ามหาศาลเลยนะ เลยเก็บใส่ขวดไว้ ตอนนี้พวกเขาอยู่ใกล้ภาพลวงตาแล้วครับ เบอร์เดนตั้งแคมป์อยู่ใกล้ๆกับภาพลวงตา ภาพลวงตายังไม่ถูกเปิด แสดงว่าเบอร์เดนยังไม่ได้มรกตจากโฮกี้ การจะเปิดภาพลวงตาได้นั้น ต้องมีของสองอย่าง คือหินมรกตกับคทาของราชาแมลง ที่ตอนนี้มันน่าจะอยู่ในหัวกะโหลกยักษ์อันเบิ่มมันนั้น ทั้งสองคนได้แอบเข้าไปในรังของราชาแมลง โดยใช้ผงคาเมเลียนกับพิษตัวต่อที่เก็บมาผสมกัน และให้ลูซี่ที่เป็นนักเวทไล่คาถาพรางตัว ที่ทำให้พวกแมลงมองพวกเขาไม่เห็น เพราะว่ามีกลิ่นเดียวกัน แดเนียลกับลูซี่ได้เข้าไปในรังของราชาแมลงย่อนตัวลงไปในหลุมยักษ์ที่เป็นทางเข้าพบราชา ทว่าในตอนนั้นคาถาพรางตัวของพวกเขาดันหมดเวลาซะก่อน จึงถูกไล่ล่า ลูซี่กับแดเนียลได้วิ่งไปที่ห้องของราชาแมลง แล้วก็หยิบโล่ขึ้นมา แล้วหยิบถูกอันซะด้วย หยิบโล่ของราชาแมลงที่ไว้ใช้ควบคุมลูกน้อง ที่เมื่อแดเนียลหยิบโล่ขึ้นมาปุ๊บ แมลงทุกตัวก็หยุดนิ่งราวกับว่าเขาเป็นราชาของพวกมันยังไงอย่างนั้น แดเนียลเห็นอย่างนั้นจึงได้สั่งให้พวกมันทั้งหมดออกไป และได้ค้นหาตัวของราชาแมลงที่น่าจะอยู่ในห้องนี้ จนได้พบกับซากศพของราชาแมลงที่ถูกเบอร์เดนฆ่า เบอร์เดนได้บุกมาชิงคทาก่อนแล้ว ตอนนี้เขามีของทั้งสองอย่างที่ไว้ใช้เปิดภาพลวงตาแล้วครับ แต่ภาพลวงตายังไม่ถูกเปิดออก เพราะว่ามรกตยังอยู่ในท้องของโฮกี้ เบอร์เดนพยายามทำทุกวิธีเพื่อเอามรกตออกมา ถ้าเป็นหมูธรรมดาคงถูกผ่าท้องไปแล้ว แต่เนื่องจาก skill ของโฮกี้ไม่ธรรมดาเลยถูกเก็บไว้ใช้งาน เบอร์เดนคิดว่าถ้าให้ของกินเยอะๆ เดี๋ยวมันก็อ้วกออกมาเอง จึงได้เสกของกินออกมาให้ และโฮกี้ก็ขยันกินซะด้วยนะครับ ทางฝั่งของแดเนียลได้วางแผนช่วยโฮกี้ โดยใช้โล่ของราชาแมลง ควบคุมกองทัพแมลงโจมตีเบอร์เดน เบี่ยงเบนความสนใจให้ลูซี่ได้แอบไปช่วยโฮกี้ออกมา ขณะที่ลูซี่พาโฮกี้หนีนั้น โฮกี้ก็เดินซะเสียงดังเลยครับ ก็กินไปเยอะนะ แล้วก็ได้อ้วกหินมรกตออกมา เบอร์เดนเห็นอย่างนั้นจึงได้ส่งคู่หูไปชิงมรกตมาทว่าก็ได้แดเนียลมาช่วยไว้ แดเนียลได้ขอให้ลูซี่ใช้เห็ดร่ายคาถาปลอมมรกตไว้หลอกเบอร์เดนทวงเวลาให้ได้มีเวลาหนี แต่ลูซี่ทำไม่ได้ครับคาถาปลอมสิ่งของเป็นคาถาผิดกฎหมาย ถึงทำได้ก็ไม่ทันแล้ว เบอร์เดนจัดการพวกแมลงจนหมด แล้วก็ได้มาจัดการแดเนียลต่อ แล้วก็ชิงมรกตไป เบอร์เดนได้ใช้คาถากับมรกตร่ายคาถาเปิดภาพลวงตา แต่ภาพลวงตามันไม่เปิดออก เพราะว่าเขาไม่รู้คาถาที่แท้จริง คนที่รู้อย่างราชาแมลงก็ตายไปซะแล้ว เหลือแค่แดเนียลที่รู้ เพราะว่ามันมีเขียนอยู่ในบันทึก แดเนียลบอกว่าถ้าพวกเราช่วยหาไข่เจอแล้ว คุณต้องปล่อยพวกเราทั้งหมดไป รวมถึงโฮกี้ด้วย เบอร์เดนก็ตกลงตามนั้น เมื่อได้ข้อสรุปแล้วแดเนียลก็ได้ทำตามที่ตกลง ใช้คาถามรกตร่ายคาถาเปิดประตูภาพลวงตา ข้างในภาพลวงตานั้นเป็นสถานที่ที่ราชาแมลงสร้างขึ้นมา เพื่อกักขังกริฟฟิน มันเต็มไปด้วยกับดักอันตรายมากมาย เบอร์เดนให้แดเนียลนำเข้าไป ฝากกับดักทุกอย่าง เมื่อไปถึงไข่แล้วแดเนียลกับเพื่อนจะได้เป็นอิสระ แดเนียลก็ได้พาทุกคนเข้าไปในภาพลวงตา ฝากกับดักต่างๆ ตามที่ตกลง ระหว่างทางโฮกี้เกิดสงสัยว่าจอมเวทมืดอยากจะได้ไข่นั้นไปทำอะไร ไม่มีใครรู้ครับ แดเนียลคิดว่ามันต้องเกี่ยวข้องกับเทพนิยาย พ่อมดกุหลาบแน่เลย ที่เรื่องมีอยู่ว่า สมัยก่อน พ่อมดคนหนึ่งได้ปลูกกุหลาบเวทมนต์ไว้ กุหลาบนั้นค่อยๆแย่งอายุขัยของคนอื่นมา เพื่อยืดอายุของพ่อมด แต่มันยังไม่พอ เขาต้องการมากกว่านั้น เขาได้ใช้คริสตัลเวทมนต์ที่น่าจะหมายถึงไข่แล้วก็กุหลาบที่น่าจะเป็นดอกฟูกุโรสร่ายคาถาร้ายแรงเพื่อแย่งพลังไปจากนักเวทในเมือง ไปทีละคนสองคน จนมีแค่เขาคนเดียวที่มีพลังเวท ถ้าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริง หมายความว่าแผนของจอมเวทมืดก็คือ เพื่อควบคุมพลังเวททั้งหมดมาเป็นของตัวเอง โฮกี้ดมกลิ่นพาทุกคนจนมาถึงประตู ประตูนี้เป็นประตูกลไกที่ราชาแมลงสร้างขึ้นมาสำหรับคนที่มีหลายแขน ถ้าหมุนกลไกทั้งหมดไม่พร้อมกันแล้วก็สะพานน้ำแข็งก็จะแตกออก และทุกคนก็จะร่วงตกลงไปข้างล่าง บันทึกบอกว่าให้วิกเตอร์ช่วย แดเนียลก็งงครับ จะให้จอมเวทมืดมาช่วยทำไม จึงได้ขอให้เบอร์เดนที่เอาแต่ยืนดูมาช่วยกัน มาหมุนกลไกไปพร้อมๆกัน ที่เมื่อหมุนจนเข้าล็อกอะไรของมันเรียบร้อยแล้ว ประตูก็เปิดออก ข้างในมีไข่ของกิฟฟินวางอยู่ แต่จะเอาไปง่ายๆไม่ได้ครับ มันมีเจ้าของเฝ้าอยู่ กิฟฟินตัวเบิ่มนี้ถูกล่ามไว้ไม่ให้ไปไหน มันดุร้ายมาก แดเนียลจำได้ครับว่ากริฟฟินมันชอบกินรัง fairy จึงได้เอาเจลลี่ fairy มาล่อ แล้วให้ลูซี่แอบย่องไปเอาไข่มา ที่เมื่อได้ไข่มาแล้ว ข้อตกลงของเบอร์เดนกับแดเนียลก็เป็นอันสิ้นสุด แต่ก่อนจะกลับออกไปนั้น แดเนียลอยากช่วยเจ้ากริฟฟินก่อน เขาไม่อยากให้มันตายอยู่ที่นี่ แต่เบอร์เดนไม่เอาด้วยครับ จึงได้ทิ้งแดเนียลไว้ แล้วกลับออกไปพร้อมกับไข่ ส่วนลูซี่ก็เหมือนกัน เธออยากช่วยโลกมากกว่า ลูซี่ได้ตามไปชิงไข่จากเบอร์เดน แต่ก็สู้ไม่ได้ครับ ถูกผลักจนตกสะพาน ทางฝั่งของแดเนียลเขากับโฮกี้ได้ช่วยปลดปล่อยเจ้ากริฟฟิน พวกเขาไม่ขออะไรมาก ขอแค่มันใจดี พาพวกเขาไปส่งที่ประตู แต่สัตว์ป่าเถื่อนก็ยังเป็นสัตว์ป่าเถื่อนวันยังค่ำครับ ทั้งสองคนถูกเจ้ากริฟฟินบินไล่ แดเนียลวิ่งหนีจนมาเจอลูซี่ที่สะพานพอดีจึงมาช่วยไว้ แล้วก็พากันชิ่งหนี แต่ถ้าให้วิ่งก็คงไม่ทัน ลูซี่จึงใช้น้ำลายกบโกไลแอดที่แดเนียลเก็บมา ร่ายคาถาขยายร่างให้โฮกี้สไลด์ไปตามพื้นน้ำแข็งเหมือนกับนกเพนกวิน จนพวกเขาตามเบอร์เดนทัน และก็ได้ชิงไข่มา แต่แล้วก็ถูกเบอร์เดนร่ายคาถาคืนสภาพทำให้โฮกี้กลับร่างเดิม แล้วพวกเขาก็เสียไข่ไปอีกครั้ง เบอร์เดนได้กลับออกไปข้างนอก พร้อมกับร่ายคาถาปิดทางเข้าออก ขังพวกแดเนียลไว้ไม่ให้ออกมา แดเนียลกับเพื่อนจึงวิ่งหนีสุดชีวิตจนออกมาทัน และก็ได้ขว้างเจลลี่แฟรี่ใส่เบอร์เดน เบอร์เดนเลยถูกเจ้ากริฟฟินที่ตามออกมาจับตัวไป เพราะว่าได้กลิ่นเจลลี่ และเมื่อได้ไข่มาแล้ว ลูซี่ก็ได้ทิ้งแดเนียลกับโฮกี้ไปเลย แดเนียลบอกว่าก็ไม่เห็นน่าแปลกใจตรงไหนนี่ ไข่นั้นมันสำคัญยิ่งกว่าอะไร ผู้อาวุโสก็ไม่ได้แคร์เราเลยสักนิด ขณะที่ทั้งสองคนกำลังจะกลับนั้น จู่ๆจอมเวทมืดก็ได้โผล่มา ทว่าในตอนนั้นลูซี่ได้ขับรถไอติมมา ปั้งชนเข้าให้ ที่จริงลูซี่ไม่ได้ทิ้งแดเนียลครับ แค่ไปเอารถเฉยๆ แล้วลูซี่ก็พาทุกคนขึ้นรถหนี แต่ขยับรถไม่ได้ครับ เพราะถูกจอมเวทมืดควบคุมอยู่ จอมเวทมืดบอกว่าไข่ไม่ควรตกอยู่ในมือของนักเวทกระจอกกระจอก ที่ในเมื่อรถขับไม่ได้แล้ว ทั้ง3คนจึงรีบกระโดดลงจากรถแล้วก็วิ่งหนี ทว่านักแปรธาตุลูกน้องของวิกเตอร์ก็ได้โผล่มา แดเนียลกับเพื่อนคิดว่าไม่รอดแล้วครับ แต่ไม่ใช่ พวกนักแปรธาตุได้มาช่วยสู้กับจอมเวทมืดต่างหาก ทั้ง3คนก็เลยงงๆครับว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ไม่มีเวลาคิดมากแล้ว แดเนียลให้ลูซี่พาไข่หนีไป ส่วนเขากับโฮกี้จะถ่วงเวลาให้ ลูซี่พาไข่ขึ้นรถวาร์ปกลับไปที่สำนัก ภาพสุดท้ายที่เห็นคือแดเนียลกับโฮกี้ถูกจอมเวทมืดสังหาร แต่อันที่จริงแล้วได้วิกเตอร์ช่วยไว้ วิกเตอร์ได้เปลี่ยนทั้งสองคนให้กลายเป็นทองคำก่อนที่จะถูกฟัน แล้วได้เข้าต่อสู้กับจอมเวทมืดจนมันยอมล่าถอย ที่เมื่อปลอดภัยแล้ววิกเตอร์ก็ได้ให้ทั้งสองคนกลับมาเป็นเหมือนเดิม แล้วก็ถามหาใคร แดเนียลบอกว่ามันอยู่กับลูซี่ที่ตอนนี้น่าจะกลับไปถึงสำนักแล้ว วิกเตอร์ก็ถึงกับหัวเสียเลยครับ ว่าถ้าอย่างนั้นเจ้าจอมเวทมืดมันก็ได้ทุกสิ่งสำหรับคาถาทำลายล้างแล้วสิ ที่จริงแล้ววิกเตอร์ไม่ใช่จอมเวทมืดอย่างที่แดเนียลคิดครับ แต่เป็นนักแปรธาตุระดับ9จอมเวทระดับสูงแห่งวิหารล่มสลาย คนละฝ่ายกับจอมเวทมืด วิกเตอร์บอกว่าจอมเวทมืดคือผู้อาวุโส ถึงอย่างนั้นแดเนียลก็ไม่ค่อยจะเชื่อ อย่างผู้อาวุโสจะเป็นจอมเวทมืดได้ยังไง ใครจะไปคิดล่ะครับว่าหัวหน้าสำนักจะเป็นคนร้ายซะเอง วิกเตอร์รู้จักพ่อของแดเนียลครับ เขาเลื่อมใสพ่อของแดเนียลมาก ทั้งสองคนมีแนวคิดเหมือนกันคือ เวทมนต์ควรเป็นอิสระ ไม่ว่าใครก็ควรได้ใช้มัน แต่มันไปขัดกับสำนักที่ชอบไล่จับคนที่ใช้เวทมนต์ วิกเตอร์เตรียมแผนสำหรับการรบมานานแล้ว วันนี้แหละที่เขาจะบุกโจมตีสำนักและแย่งไข่มา เขาจะเก็บรักษาไข่ไว้เอง จะไม่ให้ใครได้เอาไปใช้ในทางที่ไม่ดี วิกเตอร์ชวนแดเนียลร่วมด้วย และมอบอาวุธดีๆให้ แต่แดเนียลมีของดีอยู่แล้วครับ โฮกี้ก็ถึงกับบ่นให้ครับว่า ให้ตายเถอะ มีของดีๆให้ตั้งเยอะ แต่นายไม่เอาสักอย่าง ถ้ามือฉันไม่เป็นกีบนะ วิกเตอร์ก็เลยจัดให้ หมวกเลเซอร์ที่สามารถยิงพลังเวทได้ ถูกใจอย่างแรง ทางฝั่งของลูซี่ได้หอบสังขารนำไข่กลับมาที่สำนัก ลูซี่บอกว่าเห็นแดเนียลถูกจอมเวทมืดฆ่า แต่ดูท่าผู้อาวุโสไม่ได้สนใจอะไรเลย ถามหาแต่ไข่ แล้วคำพูดคำจาก็ดันเหมือนจอมเวทมืดอีก ลูซี่เลยเกิดสงสัยครับว่า หรือว่าผู้อาวุโสอาจจะเป็นจอมเวทมืด จึงได้ใช้เห็ดได้คาถาปลอมไข่ขึ้นมา แล้วมอบมันให้กับผู้อาวุโส หลังผู้อาวุโสได้ไข่มาแล้ว ก็ได้ใช้มันกับดอกฟูคุโรสได้คาถาดูดพลังเวททั้งหมดในเมือง แต่คาถาไม่เป็นผลครับ เพราะว่าไข่เป็นของปลอม ลูซี่ที่แอบมองอยู่นะจ๊ะ แต่เธอไม่รู้บ้างเลย ก็ตาสว่างเห็นทุกอย่างแล้ว จึงพยายามใช้กำลังจับผู้อาวุโสเข้าซังเต ข้อหาก่ออาชญากรรมเวทมนต์ แต่ผู้อาวุโสโหดกว่าครับ แปลงร่างเป็นจอมเวทมืดซัดกับลูซี่ซัดเป็นกระสอบทรายเลย แต่ว่าร่างที่จอมเวทมืดสู้ด้วยนั้น เป็นร่างปลอมที่ลูซี่ใช้เห็ดสร้างขึ้นมาครับ ตัวจริงนั่งขำอยู่บนรถไอติมนี่ ผู้อาวุโสจึงประกาศให้ดาวเซอร์ผู้ไม่รู้อิโหนอิเหน่ทุกคนจับกุมลูซี่ข้อหาทรยศ ขณะที่ลูซี่ถูกล้อมนั้นโฮกี้ก็ได้โผล่มาช่วย แล้วพากันซิ่งรถหนี ทางด้านของแดเนียลถึงจะเห็นด้วยกับวิกเตอร์ที่ว่าเวทมนต์ควรเป็นอิสระ แต่ไม่เห็นด้วยที่วิกเตอร์จะเก็บไข่ไว้คนเดียว จึงกระโดดเข้ามาในประตูวาร์ปตามโฮกี้เข้าไป แล้วก็ทำลายเครื่องวาร์ปเพื่อไม่ให้วิกเตอร์ตามมา ทว่าวิกเตอร์กับลูกน้อง 4-5 คนได้ตามมาทันซ้ำร้ายจอมเวทมืดได้โผล่มาตรงหน้าอีก จอมเวทมืดมันไม่ไหวแล้วครับ จึงได้ยิงพลังใส่พวกแดเนียล แต่ก็ได้วิกเตอร์กางโล่ช่วยไว้ วิกเตอร์ได้ถ่วงเวลาให้แดเนียลพาไข่หนีไป เขากับลูกน้องยันจอมเวทมืดได้ไม่นานก็ถูกจ้วงเข้าให้จนเลือดหมดหลอด แดเนียลเห็นอย่างนั้นก็ไม่รอช้ารีบพาทุกคนหนีลงไปในท่อระบายน้ำทันทีไปขอให้พวกโอ๊กเกอร์ช่วยที่เมื่อโผล่หน้าไปให้พวกโอ๊กเกอร์เห็นแล้วพวกมันก็ยั่วจัดเลยครับไม่พูดไม่จาวิ่งใส่อย่างเดียว ลูซี่จึงใช้คาถานักแปรธาตุเปลี่ยนหัวหน้าของพวกมันกลายเป็นทองแล้วก็ขอเจรจาเราต้องการพืชที่อยู่ข้างล่างถ้าช่วยเรารูปปั้นนี้จะเป็นของพวกนายโอเกอร์ตัวหนึ่งก็เลยเดินเข้ามาพร้อมกับรูปปั้นทองคำของพวกมันที่เคยหวงนักหวงหนาโยนทิ้งไปแบบไม่ใยดีพวกมันชอบรูปปั้นทองคำอันใหม่นี้มากกว่าครับจึงได้ยอมช่วย ทางฝั่งของจอมเวทมืดได้ถูกดาวเซอร์ลูกน้องของตัวเองจับจอมเวทมืดจึงคืนร่างเป็นผู้อาวุโสพยายามโน้มน้าวให้พวกลูกน้องเห็นด้วยพลังเวทควรอยู่กับคนที่คู่ควรมันไม่เหมาะกับพวกกระจอก แต่ถึงจะเป็นหัวหน้าแต่ถ้าทำผิดกฎก็ต้องถูกจับ พวกดาวเซอร์พยายามจับกุมผู้อาวุโสแต่ก็ถูกจัดการซะเอง กลับมาที่รังของโอ๊กเกอร์กันต่อโฮกี้นำพืชเอ็มพีเรียที่แดเนียลขอมาให้แต่เผลอชิมไปนิดนึง พืชนี้มีคุณสมบัติช่วยเสริมพลังเวทให้ดีขึ้นแต่ผลเสียจะตามมาทีหลังอย่างเช่นโฮกี้ตอนนี้พืชได้เสริมพลังให้จมูกของเขาดีขึ้นกว่าเดิมมากๆได้กลิ่นแทบจะทุกอย่างในเมืองแต่พอเวลาผ่านไปก็เจ็บจมูกมากๆเจ็บมากเหมือนมีผึ้งมาต่อยยังไงอย่างนั้น ไม่นานนักจอมเวทมืดก็ได้โผล่มาพวกโอเกอร์จึงไปถ่วงเวลาให้ลูซี่ได้ไล่คาถาลงไปในไข่แต่ว่าพวกโอเกอร์ถูกซัดกระเด็นหมดเลยครับลูซี่จึงคืนสภาพให้หัวหน้าโอเกอร์มาช่วย แต่ถึงจะเป็นหัวหน้าโอเกอร์ก็สู้ไม่ไหวอยู่ดีพวกโอเกอร์ที่เหลือเห็นอย่างนั้นจึงได้พากันหนี ตอนนี้ได้คาถาใกล้เสร็จแล้วครับอีกแค่แป๊บเดียวโฮกี้เลยไปถ่วงเวลาให้จนเมื่อได้คาถาเสร็จแดเนียลก็ยกไข่ให้เขาบอกว่าไม่สนใจแล้วว่าโลกเวทมนต์จะเป็นอย่างไร จะเอาพลังเวททั้งหมดไปเก็บไว้คนเดียวก็ตามใจแต่ขอชิ้นส่วนมังกรแพลตินัม 5,000 ชิ้นแลกกันโอเค ผู้อาวุโสก็ตกลงเพราะไม่งั้นเดี๋ยวแดเนียลมันจะทุบไข่ทิ้ง เมื่อได้ไข่มาแล้วผู้อาวุโสก็ได้ใช้ไข่กับดอกฟูคุโรสได้คาถาดูดพลังเวททั้งหมดในเมืองมาเก็บไว้ในดาบทุกคนที่มีพลังเวทก็ต่างถูกดูดพลังไปกันจนหมดไม่เว้นแต่โฮกี้ ทว่าดาบมันได้ดูดพลังมาเร็วเกินไปครับอันเนื่องมาจากฤทธิ์ของพืชที่ลูซี่ได้ลงไปในไข่มันไปส่งผลให้คาถาที่จอมเวทมืดใช้งานดีเกินไป ดีจนชนิดที่ว่าร่างกายของเขารับไม่ไหวถูกดาบดูดพลังไปซะเอง ตอนนี้คาถามันยังคงทำงานอยู่ครับ ไม่มีใครควบคุมมันเลย แดเนียลจึงใช้พลังของเกราะแขน ดึงดาบขึ้นมาเพื่อหยุดคาถา ที่เมื่อทำอย่างนั้น พลังเวททั้งหมดที่อยู่ในดาบ ก็ถูกปลดปล่อยกลับคืนสู่เจ้าของ หลังจบเรื่องแล้ว ลูซี่ได้เสกทองให้พวกโอเกอร์เป็นการตอบแทน โดยเปลี่ยนอึทั้งหมดที่กองกองอยู่ให้กลายเป็นทองคำ พวกโอเกอร์ก็ดีใจกันใหญ่เลยครับ ลูซี่ได้กลายเป็นผู้นำสำนักคนใหม่ แทนผู้อาวุโส แดเนียลจึงได้มาทวงชิ้นส่วนมังกรตามที่ตกลงกันไว้ แต่ลูซี่บอกว่าไม่เกี่ยวครับ มันคนละกรณี แดเนียลไม่ได้มาตกลงกับเธอสักหน่อย แต่ถึงอย่างนั้นลูซี่ก็ได้ให้รถไอติมคันโปรดของเธอไป แล้วชวนแดเนียลกับโฮกี้มาเป็น dowser แต่แดเนียลปฏิเสธครับ เขาชอบเป็นนักแกะรอยมากกว่า ชนิดที่ว่าเกิดมาเพื่อเป็นนักแกะรอย ก่อนจะจากกัน แดเนียลได้ปลอมดอกฟุคุโรสคืนให้ลูซี่ ส่วนของจริงเขาได้นำมันไปให้พายเมเกอร์เพื่อใช้ปลดหนี้ พายเมเกอร์ก็ดีใจมากครับ ก็เลยยกหนี้ทั้งหมดให้ พร้อมกับปล่อยโฮกี้ให้เป็นอิสระ แดเนียลโล่งใจมากครับ เดินสบายใจเฉิบกลับไปที่รถ แต่ว่าเมื่อกลับไปถึงรถ กลับเจอนักแกะรอยหลายคนดักรออยู่ แดเนียลถูกพวกนักแกะรอยเตะออกจากกลุ่ม แล้วส่งคนมาไล่ล่า ทำไมแดเนียลถึงถูกพวกนักแกะรอยไล่ล่า แล้วที่คอดันมีตาประทับอะไรขึ้นมาอีก ชะตาของพวกเขาจะเป็นอย่างไร โปรดติดตามตอนต่อไปในซีซั่น 2